โครงงานวิทยาศาสตร์อาชีวศึกษานะคะระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพนะคะประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับชาตินะคะ ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วน่ายินดีมากๆนะคะอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับตัวแทนนักเรียนระดับปวช ที่ไปสร้างชื่อเสียงให้กับวิทยาลัยสุรินทร์ของเทคนิคสุรินทร์ของเราค่ะ ขอเสียงปรบมือรัวๆเลยค่ะ ค่ะครูขออนุญาตแนะนำคนเก่งของเรานะคะที่ไปสร้างชื่อเสียงในการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์อาชีวศึกษาระดับชาติประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คนแรกนะคะ นายธนทัศน์สุขสงวนค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ คนที่สองนะคะ นายปัญญากรโคศรีค่ะ คนที่สามนะคะ นายพานุพงษ์ดวงดีค่ะ คนที่สี่นะคะ นายอดิศรแก้วกระจ่างค่ะ และคนที่ห้านะคะ นายอรรถพรมณีอ่อนค่ะ เป็นนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่สองนะคะ แผนกวิชาช่างโยธานะคะ นักเรียนคนเก่งของเราและขออนุญาตแนะนำคุณครูคนเก่งนะคะ คุณครูที่ปรึกษาโครงงานวิทยาศาสตร์นะคะ รางวัลชนะเลิศอันดับสามระดับชาตินะคะ ท่านแรกคุณครูเรืองรัตน์ทิวทองค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือค่ะ ท่านที่สองนะคะ คุณครูพนาลักษณ์ศรีสมบูรณ์ค่ะ และท่านที่สามนักเรียนขยับไปนิดหนึ่งค่ะลูก ค่ะ คุณครูนิวัฒน์เพิ่มเติมว่านักเรียนมีแผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะคะหนึ่งคนใช่ไหมคะสองคนค่ะ พอดีไม่ได้รับข้อมูลนะคะ ขออภัยนะคะ ก็เป็นนักเรียนจากแผนกวิชาช่างโยธาและแผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์นะคะ คุณครูรัชนีวรรณสุบินดีค่ะ ค่ะ และก็คุณครูวิทยาศาสตร์นะคะ ทุกท่านที่มีส่วนสำคัญในการส่งเสริมสนับสนุนให้ลูกๆของเรานะคะ เป็นคนเก่งและเป็นคนดีค่ะ คุณครูที่ปรึกษาพิเศษนะคะ ที่ทำให้ผลงานของเรานะคะ ไปสู่ระดับชาติได้นะคะ ท่านแรกค่ะ คุณครูวโรจน์ศรีมงคลค่ะ ท่านที่สองนะคะ คุณครูนิวัฒน์พรหมทองค่ะ และท่านที่สามนะคะ คุณครูสนธยาสุนทรารักษ์ค่ะ ค่ะและนี่คือนักเรียนคนเก่งนะคะและผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จก็คือคุณครูคนเก่งของเราทุกท่านที่ยืนอยู่บนเวทีตอนนี้นะคะในโอกาสนี้ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองสุวิทย์ประดุจชนนะคะได้ให้เกียรติมอบโล่รางวัลนะคะด้านบนเวทีขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ ค่ะและขออนุญาตเรียนเชิญคุณครูปิ่นมณีอมรกุลสวัสดิ์นะคะท่านเป็นส่วนสำคัญนะคะเป็นกำลังสำคัญในการส่งเสริมสนับสนุน นะคะอีกท่านหนึ่งนะคะเป็นหัวหน้าแผนกวิชาสามัญสัมพันธ์ของเราค่ะ บรรยากาศด้านหน้าเวทีนะคะตอนนี้เต็มไปด้วยความยินดีนะคะที่เราจะต้องร่วมกันชื่นชมและแสดงความยินดีนะคะรางวัลชนะเลิศ ขออภัยค่ะรางวัลรองชนะเลิศอันดับสามระดับชาติโครงงานวิทยาศาสตร์อาชีวศึกษาชื่อโครงการเครื่องจ่ายถุงยางอนามัยแบบกึ่งอัตโนมัติขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ตากล้องได้ไหมคะ เห็นคนข้างหลังไหมคะ ค่ะ ค่ะ รับโล่นะคะจากสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยค่ะ รับเกียรติบัตรรางวัลรองชนะเลิศอันดับสามค่ะ ค่ะและรับมอบป้ายรางวัลรองชนะเลิศอันดับสามค่ะ อ่ะลูกชายมาตรงนี้เลยค่ะลูก แป๊บหนึ่งนะคะอ่ะอยู่ข้างๆท่านรองนะคะ คุณครูได้ไหมคะข้างหลัง ค่ะ ขอบคุณตากล้องค่ะเราจะได้ภาพที่สวยงามนะคะออกสู่สื่อสาธารณชนนะคะเพื่อเป็นการแสดงศักยภาพของพวกเราชาววิทยาลัยเทคนิคสุรินทร์ที่ไม่แพ้วิทยาลัย วิทยาลัยใดในโลกนะคะไม่ใช่แค่ในประเทศไทยแล้วนะคะค่ะ รวมบันทึกภาพนะคะ เรียบร้อยไหมคะพี่แนน ค่ะเรียบร้อยนะคะสำหรับโครงงานวิทยาศาสตร์ขอขอบพระคุณ ท่านรองสุวิทย์ประดุชนนะคะคณะคุณครูนะคะที่ปรึกษาทุกๆท่านนะคะแล้วก็ลูกๆนักเรียนคนเก่งของเราทุกๆคนค่ะ ท่านรองเดี๋ยวจะเชิญอีกรอบหนึ่งนะคะวันนี้เรามีสองเรื่องราวดีๆค่ะเรื่องราว
จำกัดมหาชน จึงขยาย เวลาการส่งคลิปวิดีโอรักษาโรคไปจน
ที่โครงการในวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด เวลา ดำเนินการเลือกตั้งในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา
ค่ะตอนนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะคะคุณครูก็คงจะต้องขอ รบกวนเวลานะคะ ค่ะครูขออนุญาตแนะนำคนเก่งของเรานะคะที่ไปสร้างชื่อเสียงในการประกวดที่สี่นะคะนายอดิศรแก้วกระจ่างค่ะ และคนที่ห้านะคะคุณครูพนาลักษณ์ศรีสมบูรณ์ค่ะ และท่านที่สามนักเรียนขยับไปนิดหนึ่งค่ะลูกหนึ่งคนใช่ไหมคะสองคนค่ะพอดีไม่ได้รับข้อมูลก็คือคุณครูคนเก่งของเราทุกท่านที่อยู่ ตากล้องได้ไหมคะ เห็นคนข้างหลังไหมคะ วิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยค่ะ ลูกชายมาตรงนี้เลยค่ะ คุณครูได้ไหมคะข้างหลัง ที่ไม่แพ้วิทยาลัย วิทยาลัยใดในโลกนะคะ